ดูดวงชาวราศีกันย์ ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ดวงแปลกคนคิดร้ายจะโดนกลับ10เท่า อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งโชคลาภจะนำพาเงินทองเข้ามาให้ จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ขอทำนายว่าท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด เพราะว่าดวงชะตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านอยู่ นะผมทุ่งข้าวจะเหลืองอลามหัวใจพองโตห่านคู่เกิดความแช่มชื่นต้นไม้อิงหลัง จะเจริญรุ่งเรืองงอกงาม จะมีสิ่งดีๆการได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองมาสู่ตัวท่าน การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ท่านจะได้ดาบสองคมเกิดขึ้นในตำแหน่งดวงชะตา เขาเรียกว่าทำยังไงก็เจ็บปวด นะครับ ทำยังไงก็เจ็บปวดและก็สะท้อนกลับไปกับคนคิดร้าย คนคิดร้ายจะพังพินาศเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ท่านจะมีเงินมีทองไปตลอดชีวิต มีเงินไม่ขาดสาย ความมุ่งมั่นความประสบความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเร็วๆนี้ขอทำนายว่า ท่านจะรวยขึ้นมาแบบตกใจ รวยเป็นเศรษฐีแบบตกใจ จะรวยขึ้นมารวยสุดๆรวยเฮงๆรวยปังๆ เพราะดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดา บอกได้เลยว่าคนเกิดราศีนี้ใครๆก็อยากเกิด เพราะราศีนี้เป็นผู้มีบุญวาสนาลงมาเกิด ชาวราศีกัน นะครับคนรวยมากมายอยากให้ลูกเกิดราศีกัน เพราะราศีกันเป็นผู้มีบุญลงมาเกิดใครๆก็อยากได้ลูกผู้มีบุญ ลงมากตัญญูเลี้ยงดูพ่อแม่ ครับผมแต่ว่าบุญมันต้องสัมพันธ์กัน นะพ่อแม่ก็ต้องมีบุญพอตัวต้องเลี้ยงดูลูกอย่างดีถึงจะได้ลูกผู้มีบุญวาสนามาเกิด ชาวราศีกันตกตำแหน่งนั้น เหรียญใหญ่เบ้อเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะมีเงินทองบารมีวาสนารับทรัพย์โดยโชค72ล้าน108ล้านจะอยู่ที่ตัวท่าน รอเมื่อไหร่ล่ะงวดไหนจะออก เตรียมตัวเฮลั่นบ้านรับทรัพย์โดยโชคดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมีเงินมีทอง ท่านจะได้ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตาของคุณ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักทำในสิ่งที่คุณหลง มีดดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ มีดจะทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นมามากเพราะราชสีห์อยู่เคียงกายท่าน ก็คือผู้มีอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาชั้นฟ้าที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาไม่ว่าจะเป็นคนเคียงกาย นะผมคนที่จะนำพาซึ่งความประสมเร็จมาสู่ตัวท่านจะบังเกิด จิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาฟ้าผ่า The Tower ตูม เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน โชคชะตาจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ The Star บังเกิดปักธงเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะได้ตกตำแหน่งบุญท่านจะได้ตกตำแหน่งที่ดีชะตาชีวิต นะผมดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเพราะว่าตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า จะมีโอกาสทองโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดทันทีทันใด ดวงชะตาบางช่วงโดนคนคิดร้าย นะครับมีดมันปักตรงกลางใจนะครับมันเหมือนมีดกรีดตรงที่หัวใจ มันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเพราะว่าอะไร คนที่คิดร้ายเป็นคนที่ท่านรักมากที่สุด ถ้าไม่รักไม่ได้สนใจ นะครับใครจะเป็นยังไงก็ช่าง นะครับการที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ถือถ้วย นะครับผมบ่งบอกถึงโชคชะตาไพ่บ่งบอกได้เลยว่าดวงชะตาของท่านจะได้รับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างตกตำแหน่งไฮเปอร์เพนจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองชาลอตมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญมีการยื้อแย่งต่อสู้จนได้เป็นที่หนึ่ง ชะตาชีวิตรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย The Lover ตกตำแหน่งชะตาชีวิตท่านจะได้เริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งครอบครัว นะครับ ดวงชะตา The Moon บังเกิดเขาเรียกมนต์เสน่ห์มนต์จันทราจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีมันจะโดนกลับไป10 เท่า แต่ตัวท่านเองตกตำแหน่งมนต์เสน่ห์มันก็แรงอยู่นะ เพราะว่าจะนะไปไหนใครรักใครหลงสาวรักสาวหลงก็ระวังคนคิดร้ายเข้ามาก็หวังในตัวท่าน ดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตา ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ จะทำอะไรต้องทำอะไร ต้องคิดให้รอบคอบ เพราะว่าโชคชะตาตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือถ้วย จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ นกน้อยจะนำพาซึ่งโชคลาภ ครับท่านจะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด จะมีคนเพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบถึงเรื่องราวต่างๆ ทำให้ท่านตกตำแหน่งนักรบ ครับ มีเรื่อง ต้องตกตำแหน่งนักรบ การที่คุณแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงหนี้สินเยอะแยะมากมายนะครับผมเดี๋ยวคุณจะได้ปลดหนี้ปลดสิน เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพลิกชะตาจะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดสุขสมสมหวังดังใจหมาย ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองมองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน และได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือท่านได้เพราะว่าตัวท่านเองจะต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง การที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเข้าหาถึงเวลาการประดิษฐ์ประดอยในบุญกุศลวาสนา เพราะนั้นจัดหนักจัดเต็มเลยครับอย่ารอช้าเมื่อไหร่จะรวยล่ะ ก็ต้องรวยเดี๋ยวนี้ปังเดี๋ยวนี้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ท่านจะรุ่งโรจน์ประสบสำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับ สวัสดีครับ